สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการประกอบ ถังโยก Concept N ไม่ดีไม่ขาย ลำดับหนึ่งใน Lazada ตอนนี้ ดูได้ ขั้นแรกนะครับ
Okay.
นี่ กระบอกแรงอัดแรงดัน ใช้สำหรับเหมือนกับว่ายิ่งเราอัดยิ่งเราโยกเนี่ยครับจะทำให้แรงดันน้ำเนี่ย แรงขึ้น นี่นะครับใส่เข้าตรงนี้บริเวณนี้นะลองดูนะฝั่งนี้นะครับ ชึบประมาณนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับต่อไป เหล็กตัว L รูอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับนี่ด้านเดียวกับกระบอกสูบ รูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเสียบ ปุ๊บ ไม่ซับซ้อนเลยง่าย เหล็กตัว Z ใช้สำหรับเป็นตัวกลางในการ ผลัก เพื่อโยกเพื่ออัด นี่นะครับ แล้วลืมไปโทษทีมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้คือที่สำหรับ ล็อกเหล็กด้ามโยกหรือล็อกตัวสายพ่น นี่นะครับประกอบเข้าตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงไหนนี้นะครับ นี่นะ แนวนี้ แล้วเหล็กอันนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะลองดูนะครับนะ มันจะมีรู ปุ๊บ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีเป็นลวดคล้ายลวดเนี่ย นี่ครับ และเราเสียบเข้าตรงรูนี้นี่รูนี้มันจะมีรู เพื่อที่ไว้สำหรับเกี่ยวไม่ให้หลุด เนี่ยนะครับเราอย่าลืมดัดตรงนี้ด้วยนะครับให้มันแบบเหมือนกับ อะไรล็อกอะไม่ให้มันหลุดอะแต่นี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็เลยว่าไม่ได้หักให้ดูเป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ย คุณก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยเห็นไหม รูเนี่ย ไว้สำหรับเกี่ยวเข้ากับตรงนี้นะครับรูนี้เกี่ยวเข้ากับรูนี้ แต่ขั้นตอนในการเกี่ยวคุณต้องดึงตัวแกนสูบเอ้ยแกนที่แรงแกนอัด ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าให้ตำแหน่งเนี่ยมันเข้าได้ นี่แล้วก็เกี่ยวเข้าอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมลวด ตัวนี้ เกี่ยวเข้าอย่างนี้ ตรงนี้นะครับ เหมือนกันเลยอย่าลืมหักหรืองอเพื่อให้มันยึดติด แล้วนี่ครับ ด้ามจับใส่ตรงนี้ แล้วดูลักษณะนะครับนี่เห็นปะ เวลาคุณโยก เห็นไหมครับ มันก็จะมีแรงอัด ยิ่งโยกเยอะเท่าไหร่ แรงครับสมมุติถ้าเปรียบมอเตอร์ไซค์จาก150ก็เกือบ 1,000 ซีซีได้ เสร็จปุ๊บเรามาดู แล้วฝั่งด้านเนี่ย มันจะมีรูถามว่ารูไว้ทำอะไร หลายๆคนสงสัย นี่ครับแล้วเราจะมีสายเขาเรียกสายสำหรับ นี่ สายพ่นยา พ่นน้ำพ่นอะไรก็ได้แล้วแต่เรียก ต่อเข้าตรงนี้ นี่ครับแล้วตรงนี้ก็ขันเข้าไปเลย ให้แน่น ปุ๊บ นี่ครับแล้วส่วนด้านนี้ ไว้ต่อกับมือบีบ ที่เราแถมไปให้แถมหลายอย่างนะ มือบีบเอยหัวเอยหัวพ่นมีหลายแบบ นี่ครับต่อเข้าลักษณะนี้ นี่ครับแล้วส่วนแล้วมันก็จะแถมมีตัวนี้มาให้ด้วย เขาเรียกถ้าภาษาชาวบ้านเขาอาจจะเรียกว่าแกนด้ามฉีดก็ได้นะแกน ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ต่อเข้ามือบีบ เสร็จปุ๊บแล้วในเนี้ย เราจะมีหัวมาให้เยอะ มา3แบบ 1 2 3ลูกค้าสามารถเลือกหัวไหนก็ได้แต่ผมยกตัวอย่างในการต่อให้นะหัวหนึ่ง ตัวนี้ ปุ๊บเหมือนเข้าเกลียวเลย ด้านนี้ นี่ครับเรียบร้อยการประกอบถังโยก เสร็จแล้ว ลักษณะอย่างนี้ครับ ปุ๊บ โยกได้ชึบ แล้วก็นี่เวลาพ่นก็มือบีบกด โยกไปพ่นไปในตัว ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของถังโยก และที่สำคัญเลย รับประกัน6 เดือนครับ นี่ที่กองมีให้ด้วย ฝาถังปิดสนิท คอนเซ็ปต์ N ไม่ดีไม่ขายประกันมีบริการหลังการขาย เจอกันที่ Lazada ครับ